มื้อนี้จะคำแล้ว
หกค่ำผม
โอ้ หกเจ็ด แปดอย่างที่ว่ามันอยู่ วัดเสนาผลบ่ แปดอ่ะ สิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ด ช่วงเย็น เสนานิคมก็จะเลย กระทรวงต่างประเทศ จันทบุรีฝนตก เว้นเสียละชั่วโมง เว้นเสียละชั่วโมง หำมาหึมมาได้เฮ็ดงานนิดหน่อยอันว่ารถเช่นไปโอ้ยบ่ได้งานมันสำคัญกับเฮ็ดชีวิตท่านตัว ยังเฮ็ดยากก็นี่จำตัวเพราะว่ามัน เค้นบ่ถึงอ่ะ มันเป็นภูเขา ก็ฝนตกอีกบ่อนสิไปได้แต่งไว้ก็ไปบ่ได้มันเมิน ถมคานั่นคานี่ขึ้นอีกหลายแล้วโอ้ <coughs> วันสองห้อง มีบินบาทจักองค์เท่า
เหลืออยู่สี่ครับผมมันเพราะผมโอ้โหผมลืม
เออ เนี่ยยังบินตั้งแห้งแล้วก็บินแค่นั้นนะ เหลือแต่ใดก็ไปบินนี่ก็เขามาโลดไม่ต้อง สายตะทางไกลแล้ว สายทางไกลก็บินทางไกลก็มากก็แล้วตัว ช่วยเหลือ เยียด <coughs> ภาระธุระ ซอย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ <coughs> เฮ็ดไว้แล้ว มันก็ได้เบาภาระไปอีกสมกับ ตอน ขอนิสัยได้อัจฉตะเคดานิเทโลไมหังพาโลอะหัมปิเทรัสสะพาโลเนี่ย ภาระแนวใดที่พอแล้วไปก็แล้วไปยังนิดน้อยไป โดยเฉพาะงานเดี๋ยวนี้เอามาไม้มาจากจันทบุรีก็หลายต้นอยู่ จะไปปลูกไม้เสริมเข้าไปอีก ทั้งกุด แม่ขาวทั้งพุ่นบ่ได้วางก็เสริมเข้าไปโลด หลายไว้เป็นป่าไว้บนใดห่างๆห่างๆน้ำบริเวณวัดก็ ปลูกเข้าไปโลด เพื่อต้นเป็นต้นตายเพื่อต้นยั่งบ่ยั่ง โดยเฉพาะฝนตกมาแล้วนี่ล่ะ พระเจ้าก็ ให้มายากอยู่เด้พระเจ้าคนให้มากก็ราคาแพงพระเจ้าก็จะมิตรถวาย ครูบาอาจารย์ไป ประเทศคนมีคนร่ำคนรวยเขาขยันแล้วก็ประหยัด บ้านเฮาเบี้ยบ่งามทิ่มซะบ่อึดบ่อยากผมว่าซั่นเด้เดี๋ยวก็มาแต่ไสบ่หาที่มาเด้บัด นิสัยคนบ้านเฮามักง่ายจังซั่นหรอกเห็นว่าเบี้ยบ่งามบ่อึดดอกผมว่าซั่นเด้ บ่อึดแต่ว่ามาแต่ไสเขากันกองมาโอ้ยพวกไม้ก็จะได้ใส่เบ้าใส่ รถขึ้นมาก็ไปหามมาแต่ในภูเขาใส่ ไปขวดมาให้ มันไปชิดค่าเข้าบ้านต้นนึงเป็นพันสองพันอย่างหน่อย นี่ว่าถวายครูบาอาจารย์ตัวใดก็ก็ลำบากตากตำเฮ็ดให้ เราว่าขึ้นรถโอ้ยบ่งามเพราะว่าทิมโอ้ย จ้างกี่ไร่ที่สุดเอามาปลูกให้เจ้ามันเป็นบ่เป็นเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศยังไข่อยู่เด้ เอ้ว่าท่านได้ขึ้นรถทิมรถทิมรถโอ้ยมันบาดหัวใจกันตัว อืม แต่ว่าไอ้เอา ยางไปใส่ไฟก็ใส่ทีละสองสามอันเขาเจ้าก็ท่วงอยู่โอ้ยหลวงปู่ทำไมให้เขา ใส่เยอะแยะ นั่นมันบอกว่าท่านมันสนอก เพราะว่ามันหายากยางเอามาวางแล้วก็ปลูกต้นไม้ให้เป็นแถว มันเจ็บดินได้ดีเด้เขา อันนั้นเขากองไม้เทมถิ่มข้าวเดียว เออเขาก็ให้อย่างหลวงพ่อพระท่านไหนแล้วใต้ใต้กุฏเด้ อยู่ทางนอกพยายามมันห่างแน่ก็เสริมไว้ ทำนั่นมาบ่โบ้มานี่บ้านต้องห้องก็ให้ฝุ่นหลายคอกอยู่ เจ้าก็ไปปะ น้ำมันตั้งแต่พ่อแกล้งแล้วก็เขามารับก็ไปเลยแล้ว เออมาเอาพรรษาทางในพอดีเขาก็นั่งก็ไปรับอยู่บนก็ไปพวกน้ำมันนั่งเขาไป วันก็เจ้าเลี้ยงแถวอยู่บนไปก้อนพระซ้ำพระไปกันแล้วธุระก็